คันได้โชคได้หมานลูกหลานก็สิไปเฮ็ดบุญร่วมบุญนำจั่งซี้นะคะแม่ครูก็เลยเอาไปแจกเนาะค่ะ มีไข่มีปลาทู แล้วก็ มีโปรยทานนะคะ FC เพิ่น ร่วมบุญมาเพิ่นเฮ็ดถวายเป็นโปรยทานแม่ครูก็สิไปหว่านให้นำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
มื้ออื่นก็ไปจุดธูปเสี่ยงโชคลองเบิ่งนะคะหวยรัฐบาลไทยของเราเนาะค่ะ ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเพื่อว่า เราสิได้โชคใบหนึ่งก็มีสิทธิ์ลุ้นได้นะคะเลขท้ายสองตัวจั่งซี้นะคะ มีเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวหาเรามีโชคมีหมานก็เป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้12ล้านแตกหรือ6ล้านแตกก็เป็นไปได้นะคะแล้วแต่แรงอธิษฐานของเรานั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แต่ส่วนที่เราเฮ็ดมาบุญที่เราเบิกได้ค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางแล้วก็แม่ครูก็สร้างบุญไปคือเก่าเนาะค่ะมีโชคมีหมาน ปู่ประทานให้แม่ครูก็ได้ไปเฮ็ดบุญนะคะ FC เพิ่น อธิษฐานจิตเพิ่นได้โชคได้หมานลอตเตอรี่ผู้ลางคนได้มาสองใบก็ได้มาแบ่งปันร่วมเฮ็ดบุญนำจั่งซี้นะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญจั่งกุศลเนาะค่ะคือจั่งพวงมาลัยจั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็เอามา ฝากมาทางช่องขึ้นให้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวไล่ชื่อไล่เสียงจั่งใดก็เดี๋ยวให้ปู่พิจารณาเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ฟังเสียงปู่ซะก่อน
ครับ
มื้ออื่นร่วมบุญกันได้นะคะไปแห่นำกันเด้อค่ะเด้อ ที่วัด โพชัยบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญนะคะอำเภอเพ็ญนะคะไปเอา
ครับผม จังหวัดอุดรคือเก่านะครับ
แม่นจังหวัดอุดรไปแบ่งปันกันนั่นล่ะเนาะค่ะการทำบุญ
ครับ
ค่ะแล้วก็สิมีวัดสาสนุบลอีกเนาะค่ะแล้วก็มีวัดป่าบ้านมืดเพราะว่าวัดสาสนุบลฟังปู่เว้าก่อนเพราะว่าเพิ่นกำลังสิให้สร้างองค์พญานาคอีกองค์หนึ่งเนาะค่ะ
อืมครับผม
ค่ะองค์สีขาวนะคะเก้าเศียร ค่ะแม่ครูก็เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งเว้าจั่งสิแจ้งใหม่นะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เฮ็ดไปเรื่อยๆแหมค่ะ
ครับผม
ค่ะคือจั่งแรงอธิษฐานของแม่ครูว่า คันหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้จั่งซี้ล่ะค่ะคือแม่ครูหยิบจับได้จั่งซี้เนาะค่ะ เราก็ เดี๋ยวแม่ครูไปขึ้นเงินกันเด้อค่ะไปขึ้นเงินแล้วก็สิได้แบ่งปันไปเฮ็ดทำบุญจั่งซี้ล่ะค่ะนี่คือเก้าเจ็ดจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เราหยิบจับเราได้ท้ายสองตัวมันหลายใบเนาะยิ้มนี่จั่งซี้
ครับผมหลายครับ
รัฐบาลไทยของเรามันก็ ถือว่าเป็นบุญเนาะค่ะเป็นบุญแม่ครูก็ว่าได้เพราะว่าแม่ครูก็ขอปู่โชคหมานเด้อแล้วก็ไปหยิบไปจับนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
อันซื้อซุมนี้มันจั่งบ่ผิดกฎหมายนะคะ
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามันเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
มันสิมีท้ายสองตัว ท้ายสามตัวหน้าสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามจนฮอดรางวัลที่ห้านะคะ
ครับผม
เพราะว่าคนเราอยู่ได้ความญ้อนความหวังแม่นบ่ยิ้ม
ครับ
<coughs> อยู่ได้ญ้อนความหวังเด้ ห่าเที่ยก็ฝันจั่งซั้น
ครับ
ก็มาแบ่งปันแม่นบ่ล่ะความฝันเราก็บ่รู้เพราะว่าเราเป็นความฝัน
ครับ ครับ
<laughs> คือเยี่ยมฝันดูอยู่ช่วงนี้
ครับฟังดูครับ เอาแซง
ฝันดูเด้ฝัน
เอา
แก้ว
นั่นฝัน
แซงแซง
ทาแสง
นี่หั้นได้ก็ฝันคิวมันบ่อยู่
เดียว
ครับ
เพราะจะฝันได้เป็นสองตัวคือแม่ครูฝันงวดก่อนนั่นล่ะ
79
งวดก่อนๆก็ฝันได้มันก็ ออกจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
นี่ล่ะน้องไอ้มันบ่น้องไอ้ เออ นี่
งวดที่ผ่านมาเนาะครับที่แม่ครูได้โชคครับกับ 79
เออ เออได้โชคอันเนี้ยก็คือนี่ล่ะเราไปหยิบเอ้ยหยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้จั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะค่ะ เราได้ เห็นซุมนี้มันจั่ง
ครับ
บ่เป็นหยัง
ครับ
ขอให้ถูกว่าเราไปย้านแต่ว่าถูก
บ่ผิดกฎหมายครับนี่ครับผมย่านแต่บ่ถือครับ
ผิดแต่ว่ามันบ่ถูก
ครับผม
คันเราหยิบถูกมันบ่เป็นหยัง
ครับผม
ถูกรางวัลที่หนึ่งแฮ่งดีหลายเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ได้บอกฮอดช่องใหญ่พู้นเด้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ ไปแจ้งความก็ผิดกฎหมายครับนี่
เออคันแม่ครูถูกหลายก็สิได้ไปแจ้งความพู้นเด้
ครับผม
เออมันเป็นจั่งซั้น นี่ล่ะ วันนี้ก็ฟังเสียงปู่คุณพระคุณ สมภารมาแล้ว
อืม
ซุมนี้บ่ผิดสู้ได้ รางวัลที่หนึ่งยังสู้ได้ สิ
สา2567วันที่25แม่ครูก็จะไปทำบุญ ผู้ใดจะไปแห่ต้นเงินนำกับไปบ่ได้เสียพ่อบาทดอกเนาะยืม
ครับปู
ไม่ได้เสียสักบาทสตางค์แดงเดียวก็ไม่ได้เสีย อันนี้ให้สมัครใจการทำบุญร่วมแรงร่วมใจสมัครใจค่อยทำเนาะ
ครับ
ขั้นบ่ร่วมแรงร่วมใจกันมันก็เฮ็ดหยังไปมันก็ยากขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเราทำถูกต้องครองรัก บ่เป็นหยังโอ้อย่าไปกินน้ำฝนเรื่อยๆ
ครับ
เนาะ เรื่องนะผู้เรื่องอยากกินน้ำฝนบ่ตกก็ทำท่าให้ฝนตกใกล้กับของด้วย
ครับปู
นั่นแหละหางมันมาหางฝนมา ฝนฟ้าอากาศมามันก็มาบ่โดนดอกเรื่อง
เขียนกันบ้านเลย
ครับปู
โอ้มานี่มือเงียบๆน่ะถึงบ่เศร้าอีกเลย
ครับปู
มาเขาว่ามาจะเปิดเครื่องหูจักบ่เขาข่าวบ่คือ
จักเปอร์เซ็นต์ครับปู
15% หนึ่ง
เมื่อเนี่ย
โอ้ยมา15%หนึ่ง
ครับ
ตกยังไงเห็นบ่เศร้าอยู่เลย
ครับปู
เห็นบ่อีนั่งหนังหน่อย
ค่ะ
ภาษาเขานี่กระจกเนาะฝนเองเนาะ นี่แหละเขาคำนวณมาแล้วล่ะเยี่ยม
ครับ
คำนวณอุณหภูมิมาแล้ว มี15%ของพื้นที่คุณอ่ะ มันก็ได้แค่นี้ก็15%
ครับปู
ข้ามา90%มันก็ตกทั่วถึงกันหมดตัวเรื่อง
ครับปู
15% มองตกมองบ่ตก มองเปียกมองบ่เปียกเยี่ยมบ่เป็นท่าบ่เป็นท่า
ครับ
ข้างว่า90%เยี่ยมตกทั่วถึงหมด เข้าใจยัง
ครับปู
ถ้า90% เกือบทุกจังหวัด เกือบทุกจังหวัดแต่15%งอโอ้ยว่ามันหัวด่านผมแล้วมองหามองเกิดกับว่าได้ผม
ครับปู่
น่ะเช่าอยู่แล้วเห็นบ่ เขาข่าวว่าคือผ่านได้เลย
ครับ
ขณะนี้อุณหภูมิวัดความดันสูงความดันต่ำพวกนี้เขาวัดอุณหภูมินะ
ครับ
ฝนฟ้าคะนองหนัก แต่มีเมฆเป็นบางส่วน มีความร้อนประปราย ความร้อน มันกระตุ้นไปรุ่มมหันมาเลยโอ้จะว่าอีหยังเรื่อง
ครับ
บางพื้นที่ก็ตกแหน่ไม่ตกแหน่บางพื้นที่ก็ตกมากแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยตกได้ประมาณ 15% ของพื้นที่เขาว่าจะคือไง
ครับปู่
ก็ได้แค่นี้แล้วเท่าหรอ นั่นว่าดีใจเมื่อว่าหาคือว่าเรียนอยู่น้ำฝนว่าค่ะ
แดดออกกับปู่
โอ้แต่แค่นี้เรื่องมันบ่เป็นยัง
ใครก็บ่ตกอยู่ดอกปู่
โอ้พ่อแผ่นดินได้กับบ่ได้หน่วงเรื่อง
ครับ
คือฟ้าคือฝนมานี่แหละ ฟ้าร้องฝนไม่ตกกับมือคือฟ้าคือฝนมามือจะร่มกับมือ ให้ว่าฝนเมื่อเดียวกับมือ มาเปิดเครื่องข้าง จะไปหาเครือฟ้าคือฝนจะตกฝักนิดมันหลอกเพิ่งฝนสิตกอย่าไปเชื่อน้องดาว มักผู้เช้าอย่าไปไว้วางใจ ผู้นี้ภาษามีชื่อน้องนะ
ครับ
ผู้หญิงเชื่อได้บ่ได้ ถึงเชื่อได้ก็คือปู่ของเรา ผู้เชื่อได้ก็คือปู่ของเราแต่ว่ามันลบดีได้เรื่อง
ครับ
จะไปหาเชื่อผู้หญิงปากหวานได้เรื่อง
ครับปู่
จะไปหาเชื่อคนสวยเรื่อง
ครับ
สวยประหารได้เรื่อง
สวยประหารที่ปู่
มันบ่คือปู่ได้เรื่อง
ครับ
ปู่เนี่ยมันจะไหนกับเป็นชื่อสักการะกราบไหว้ลูกหลานผู้ผู้ผู้คมให้กำลังแรงใจลูกหลานมันสิผิดหวังอกหักช้ำชอกมาก มันคือทุกข์คือยากมันจะร้องไห้หรือหัวเราะอึม
ครับ
ก็คือลูกหลานปู่คือพระขาวปู่ตา นั่นแหละลูกหลานพ่อเมื่อทุกผู้ทุกคน แต่ว่าลูกหลานพ่อถึงคือห้องคือไห้เริ่มไห้แบบมีความสุขกับมือเริ่ม
ครับปู่
กำลังห้องไห้กูจะนึกสักปู่ตามาโอ้ยพ่อมาแล้วอยากฟังเสียงอีพ่อเด้อเสียงเกลียวเกลียวอีพ่อมาบอกตลกให้ฟังเด้อพ่อท่านเริ่ม
ครับปู่
เขาถือว่าพ่อเป็นตัวตลกเด้อ
ครับ
ได้ยินเสียงปู่ตาเหมือนยาทิพย์ชโลมใจผู้นี้ มันก็เรียกจะผู้มากดอกเยี่ยม
ครับปู่
ผู้คิ้วก็คิ้ว ควันยาคายงา อย่าคายาคิ้วจะเหี่ยจะเรื่อง
ครับปู่
ผู้เขาบ่คิ้วเขาก็หาไปพระเวทกูเรื่อง แค่เห็นกูเด้
ครับ
นี่แหละคนเฮาหน้าคิดต่างเนาะ
ครับ
จะเอาอะไรมากมายแม้แต่เฮียนไทยเดียวกันก็ยังเถียงกันผิดกันผัวกับเมียนอนนำกันเมื่ออื่นเช้าก็เถียงกัน จะเอาอย่างมาแน่นอนเด้อก็คือเรื่องของมนุษย์ แม่นบอก
ครับปู่
ความแน่นอนหูจักบ่คืออย่าง
คือหยังครับปู่
ความตาย อันนั้นแข็งกือดือตายแค่แน่นอน ตายยังเขื่อน มาตรฐานของความเป็นมนุษย์ จะร่ำรวยยากดีมือจนคือทุกข์คือยากคือรวยล้นฟ้า ตายหมด นี่คือสัจจะ ความเป็นจริงของมนุษย์มาตราไว้แล้วเรื่อง
ครับปู่
มาตรา เขามาตราไว้แล้ว จังได้ก็หนีบ่พ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง หนีพ้นเริ่มแต่หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น หนีกรรมหนีเว้นที่เฮาก่อบ่พ้น บาปบุญคุณโทษ บุญอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้ก่อกรรมอยู่กับผู้สร้าง ผู้ใดสร้างความดีได้ดีสร้างความชั่วได้ชั่วคู่มือนี่เร็วขึ้นจรวดเรื่อง เห็นติดหูติดตาเห็นท่านตา ใครปรารถนาสิ่งใดเป็นหยังก็คือบ่ได้ วัดที่ใจตัวเองก่อน อย่าไปถามผู้อื่นเป็นหยังกูคือบ่หากูเป็นหยังกูคือบ่ได้ ถามใจตัวเองดูว่า กูทำดีหรือยัง กูเฮ็ดอีหยังผิด กูยังบ่รู้ตัว ขนาดเจ้าของบ่รู้ตัวแล้วจะให้คนอื่นไปบอกได้ยังไงเข้าใจไหม
ครับปู่
เพราะฉะนั้น น้อมใจซะก่อน ขั้นบ่น้อมจิตน้อมใจ ก็เช่าเชื่อซะว่า
ครับ
บ่ต้องเชื่อซึ่งใช้ที่ก็บ่ต้องเชื่อเชื่อตัวเองเชื่อมันตัวเอง นักเลงพ่อเชื่อมันตัวเอง ให้ฉันมันได้พ่อ นั่นแหละคือสัจจะของชีวิต ไม่ได้อยากให้ใครบีบบังคับแล้วก็บ่มักให้คนมาบังคับ ไม่มีใครอยากอยู่ใต้อำนาจใคร แต่ความถูกต้องเข้าใจนะ มันก็บ่ฮ้อนบ่ฮ้นเด้อค่ะคันเฮาเฮ็ดดีคันเฮาบ่ได้ไป ลักเล็กขโมยน้อยคันเฮาบ่ได้ไป ปล้นไปจี้เขามันก็พออยู่ได้อยู่
ครับปู่
บ่เอาเปรียบเอารัดกันนั่นน่ะ บ่อิจฉาตาร้อนกันแม่นบ่เคยบอก
แม่นครับ
มันก็พออยู่ได้บ้านเมืองเชียงของนี่ก็ได้ ฝนบ่ตกน้ำร้อนมันก็ยังได้เอาน้ำมาเทใส่ ให้มันเย็นอยู่เด้คันน้ำมันร้อนแล้วเอาน้ำแข็งมาแช่ไว้ จัก19ก้อนจังซี่เพราะว่ามื้อน่ะเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่ามันก็สิเย็นขึ้นอยู่เรื่องน้ำร้อนๆแต่ว่าคันใช้หน่อยมันบ่เย็นใช้ฮอด19ก้อน
ครับ
รู้จักบ่ ขั้นบ่ใช่หัว19ก่อนอีนั่นแตงโม
จ้า
อุณหภูมิมันร้อน
จ้าปู่
เพิ่นถึงมันร้อนมันใหม่เขาใช้ไปมันก็คายร้อนออกเข้าใจบ่
จ้าปู่
ขั้นใช้หน่อยก็19ก้อนนี่เพราะว่ามันบ่เย็น ขั้น19คือพ่อดีพ่องามอ่ะนะ
จ้าปู่
ก็บ่เย็นมาก แล้วก็บ่เย็นน้อย
จ้า
คือว่า เขาเฮ็ดพ่อรู้ได้ก็คือนะ เขาจะไปเฮ็ดเกินตัว บ่แม่นว่ามือน้ำแข็งช้างเชื่อใช่มันคือยืมนะ ตายแบบว่าหมดตัวเด้อ
ครับปู่
ขั้นใครเกินนะเรื่อง
ครับ
เอาคือร่องเบิ่งเด้อบ่เชื่อพอร่องคือสูบเบิ่งเอากระมังมาใส่มันบ่
ครับปู่
โอ้ยว่ากูฮ้อนแล้วกูบ่ไหวกูบ่ไหวน้ำแข็งมือเท่าไรเอาใช้มือเจ้าแค่ โรคมากหลายใจกับของตายฮ้อนหลายน่ะ เอาน้ำแข็งใช้พอดีกับของไปเชื่อคุณจักบ่ เรื่องเรียดบ่เรียนเรื่อง
ครับปู่
ตายได้ง่ายๆเรื่อง
<chuckles>
อย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดตรงเชื่อฟังคุณหมอปู่ตาวิจัยมาแล้ว
ครับปู่
ขั้นมือกระมังก็คือมันบ่
ครับ
น้ำมันเก่าคืออุ่นๆฮ้อนนะเรื่อง
ครับ
นับเบิ่งก็น่าปู่ตาให้กูนับต้อง19ก้อน19ก้อนมันก็หลายเติบอยู่มันบ่มันมามันหน่อยเนาะ
ครับ
พอคำนวณเบิ่งแล้วอุณหภูมิเด้ให้ว่าลงไปมันก็บ่เย็นเกินไปฮ้อนเกินไปเข้าใจนะ
เข้าใจอยู่ครับปู่
มันพอลงได้นั่นคืองั้นมันก็ต้องมือเคล็ดลับอยู่ จะไปฝึกไปงาน ว่าเจ้าของหอมมือเขาได้ขมใช้ขมใช้มันก็ตายแค่นั้น ตายเพราะความเย็นผู้นี้ ยามอากาศร้อนยิ่งตายย้อนความเย็น นั่นกว่า ตรงวิจัยตรงให้คุณหมอผู้ตาวิจัย ได้บอกทำแล้วทำเราเยอะๆก็ได้
ครับปู่
จ้าปู่
แค่บอกแค่แค่แอบ ลืนอยู่ดิ แค่บอกแค่เกินกับมือแค่จอยบาทโอ้ แค่บอกแค่ ปู่ตาบอกกู19กูใส่16ก็ได้ว่าฉันยืมเพราะว่ากูผอมว่าฉันยืม
ครับปู่
อันนี้ว่ามันหัวรันหรือคู่เรื่อง
ครับ
รักโลดโลกไหมเอื้อม
<chuckles>
ว่าโอ้ปู่ตาผมจ่อยผมผอมผมไม่อ้วนเหมือนยืมผมใส่16ก็พอว่าฉันเพราะว่า เอาแต่ใช้ก็ใช้โลดไปพ่อก็เรียกว่าก็คืออะไรเอื้อม
ครับปู่
คิดเอาพิจารณาเอากันตัวเฮียงกับของบ่ถึงกับ อยากลดลงกับลดทันตัวแม่นบ่
ครับ
ได้แค่นั้นล่ะ จะไปให้เกินนี่ได้ล่ะ ตายอีหลีได้เสียบ่เสีย
ครับ
ตายแค่แน่นอนนะตายยังเครียดนะ
ปู่ตายังเขียน
ตายยังเครียดบ่เอ๋เลยนะ
<laughs> เขียนแอร์
เฮ็ดตามกำหนดพอว่ามันก็สิถูกต้องอยู่เด้อพอว่า
ครับ
จะไปพระโลกพระงาม เห็นอากาศร้อนค้นใช้ค้นใช้นั่นจะโม่ก็ตายได้ เพราะว่าจะลืมหรอก ตายเรื่องไม่คู่มั่ว พวกมันคู่ต่างยากเรื่อง
ครับปู่
มือสู้ชื่อ
แม่ครู
มือเงาช่วยมาเรื่อง
ครับแม่ครูมีสู้เสียบอยู่ครับ
โอ้มือเงาช่วยเหมือนหัวคือใจน้ำได้ปอดมามาเรื่อง
ครับ
ขอกำบังร้ายเนาะ
ครับ
คือคนสร้างบุญร้ายเนาะ
ครับปู่
นั่นแหละผ้าลูกผ้าร้านเฮ็ดนั่นแหละมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนั่นคือตัวถึงเมื่อได้มันก็เบิกบุญได้แม่บอก
ครับปู่
บอกบุญจะเคลื่อนนั้นมันก็คือได้เฮ็ด บ่แม่นว่าบุญบ่เฮ็ดบุญบ่ทำกรรมขังอยู่บ่เข้า มันโกมบัดเหมือนเงินเหมือนข้ามโกม ถือขังนั่งไม่เชื่อบ่ยาฟ้าอยู่กูจะเตะปากมันกูดื้อ ถ้าเขาคือเขาคือกูดื้อ
ครับปู่
ปากบ่ดื้อน่ะ จะขอเฮ็ดกับของอื่นอย่าไปหาโทษร่มโทษแรง อย่าไปหาโทษฝ่าโทษฝน รำไม่ดีโทษปีกโทษก้องอย่าไปก้าวก่ายเรื่องของผู้อื่น เจ้าของมือหนาคือเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปอย่าไปก้าวก่าย มันบ่ดี ในเมื่อมันบ่ดีเฮ็ดไปแล้ว มันก็ขัดแย้งคนมันก็ยากจังซั่นล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปเดือดร้อนน้ำคน ผู้ใดสิชักลูกไปเขาชักทำ ผู้ใดสิเป็นหมอดูกับเปิ้นทำไมเรื่อง
ครับปู่
เปิ้นได้กับเปิ้นทำไมช่วงคนทำไมบางงวดถึงมากก็ถือบ่ได้ <laughs> มันบ่ได้ดอกเรื่อง มันแล้วแต่บุญวาสนาของมูนี่เข้าใจนะ
ครับ
แล้วแต่บุญขึ้นท่านไผมันแข่งกันบ่มือได้ คนเฮาบ่สร้างบุญสร้างกุศลมันสิได้หมองจังได๋แต่ได้โชคได้ลาภ ผู้นั้นเขากับแป้งประทานน้ำต้นไม้ ขั้นบ่ได้ไปต้นตัดต้นไม้ทิ่มบัด ตัดต้นไม้มึงจิมึงบอกกูเสียเงินมึงบ่ มึงบอกกูเห็นมึงบ่ มึงให้กูเห็น19มันบ่ หาออกมามันออก97กูตัดถึงทันทีเรื่อง นั่น ไปโทษของต้นไม้ บ่โทษสายตาเจ้าของนะ
ครับปู่
มันเปิดจังซั่นอย่าไปทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่าทำลายคนอื่น ตัวเอง เบิ่งบ่ดี พิจารณาบ่ได้ จะไปหาโทษตรงหมอกตรงไม้ พิจารณาใช้สติและปัญญาแล้วลูกหลานหลังเด้อ
ครับ
เฮ็ดหยังก็ใช้สติและปัญญา เราไม่ได้เบียดเบียนใคร เข้าเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจ เอาฝ่ายดิเพิ่งเห็นดูดอกไม้บ่อีนั่งหนักหน่อยมา รับขันซะก่อนเอาลูกหลานร่วมบุญมามามือยืม
ครับปู่
ร่วมกันเคยจัดการร้ายคือร้ายเขียนร้ายคือร้ายเขียนมือครบ